เขาจะไปโรงเรียนไหว้พระเก่ง
อะระหังสัมมาสัมพุทโธภควา พุทธังภควันตังอภิวาเทมิกาสวากขาโตภควตาธัมโม ธัมมังนัมสสามิกา สุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ สังฆังนามามิกราบสามครั้ง 1 2 3เก่งครับ 5 ครั้ง
ฮานาบุญ แม่อีกแม่อีกหันไปดีๆแม่นั่งดีๆหันไปดีๆนั่งดีๆนะ
ไปอีก ดีนั่งดีหันมาดีๆนั่งแบบแม่ดินั่งแบบแม่
จะได้กราบได้ลูก
นั่งแบบแม่
นั่งดีๆนะ
แม่กราบไม่ได้นะ นั่งแบบแม่
ใช่
งั้นnaboonก็นั่งแบบที่naboonเคยนั่ง
ใช่ใช่ใช่
ไง
ใครจะไปโรงเรียนอารังสมาแม่จะพาทำ
นี่ค่ะทำนั่งอย่างนี้ไง
พร้อมหรือยังพร้อมหรือยัง
นั่งอย่างนี้ไงที่naboonเคยนั่ง
แม่ถอยไปอีกหน่อยนึง แม่ทาทำนะทำพนมมือขึ้นพนมมือขึ้น
พนมมือขึ้น
อะระหังแล้ว
อะระหังสัมมาสัมพุทโธภควาพุทธังภควันตังอภิวาเท
พุทธังภควันตังอภิวาเทมิกา
มิ สวาคาโตภควตาธัมโมธัมมังนัมสสามิ
วาคาโต ภควตาธัมโม
สุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ สังฆังนามามิกราบสามครั้ง 1 2 3พอแล้ว สาธุฝันดีนะครับ
อังอีกไหม อังอีกไหม
อะไรนะแล้วทีนี้มี
เอา อีกไหม
เตรียม อะไรนะเตรียมตัวเคารพธงชาติทั้งหมดแถวตรง
เอาอีกไหม
อะไร เอาอีกก็ได้อีกก็ได้
อรหังสมาเอาพนมมือพนมมือ
เอาอีกครับพูดดีๆครับพูดดีๆเอาอีกครับเอาอีกครับเอาอีกครับโอ
แม่ครับเอาอีก แม่ครับ เอาแม่ทำแม่ทำ
้ ง่วงง่วง ง่วงไม่ใช่แม่ง่วง
เอาอีก
เอาอีกครับ ครับพูดดีๆนั่งทำกับแม่ดี
เอาอรหังสมาแล้ว พนมมือขึ้นลูก
ๆพนมมือขึ้น อะระหังสัมมาสัมพุทโธภควาพุทธังภควันตังอภิวาเทมิ
โทภควา
พนมมือขึ้นดีๆสวากขาโตภควตาธัมโม ธัมมังนัมสสามิ สุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ สังฆังนามามิกราบสามครั้ง 1 2 3เก่ง สามครั้งพอแล้ว
แม่ทำอีกก็ได้ถ้าลูกให้ทำอีกก็ทำแม่ทำอีก
อังนี้